3 อันดับภัยไซเบอร์ที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุด มีอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมนายณชพัฒน์ คุณวิสิตสิริ ตำแหน่งหัวหน้างานป้องกันและต่อต้านการทุจริต สังกัดกองกิจการพิเศษ สำนักอำนวยการครับ ทุกวันนี้มีกลโกงหลากหลายรูปแบบมาให้เราหลงเชื่อ อันเป็นสาเหตุให้เราสูญเสียเงิน รวมถึงชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเราจึงควรรู้เท่าทันกลโกง เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ 3 อันดับภัยไซเบอร์ที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุด มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มด้วยอันดับแรก มิจฉาชีพบนโซเชียลมีเดีย แบ่งวิธีการออกเป็น 5 ประเภท 1. หลอกขายของออนไลน์ แทนที่เราจะได้รับของที่สั่งไว้กลับกลายเป็นไม่ได้รับ หรือได้รับของที่ไม่ตรงปก ไม่มีคุณภาพ วิธีการป้องกันในการสั่งซื้อของออนไลน์ เราต้องสังเกตความน่าเชื่อถือของร้านค้า ว่าเป็นแหล่งที่เรารู้จัก หรือมีการซื้อขายกันมานาน เพื่อเป็นการการันตีว่าร้านดังกล่าวจะไม่หลอกลวงเรา และอีกประการที่สำคัญคือ ชื่อของร้านค้าและชื่อบัญชีที่เราโอนเงินควรต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ 2. หลอกทำงานเสริม เช่น หลอกให้กดไลค์ กดแชร์ใน YouTube หรือ Instagram หรือ TikTok โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าอยากได้เงินเพิ่มขึ้น จะต้องเพิ่มเงินลงทุนก่อน วิธีการป้องกันคือ เมื่อมีคำชวนในลักษณะนี้ควรเอะใจไว้ก่อน ไม่ติดต่อกลับไป และถ้าเราเผลอสมัครงานไปแล้ว มีการให้เสียเงินลงทุน หรือวางเงินมัดจำให้ฉุกคิดว่าอาจเป็นมิจฉาชีพนะครับ 3. หลอกให้ลงทุนหรือแชร์ลูกโซ่ คนร้ายจะสร้างภาพให้น่าเชื่อถือ และเชิญชวนให้มาร่วมลงทุน เช่นออมเงิน คริปโต หุ้น ที่ให้ผลตอบแทนสูงมากในระยะสั้นเห็นผลไว วิธีการป้องกัน เราต้องศึกษาที่มาที่ไปของธุรกิจ ที่ชักชวนให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุน โดยคิดไว้เสมอว่าผลกำไรเกินจริง นั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ 4. หลอกให้รัก romance scam โดยใช้โปรไฟล์บุคคลหน้าตาดี มาหลอกให้รัก แล้วขอยืมเงิน ชวนให้ลงทุน หรือให้เราถ่ายภาพโป๊เปลือยไปให้ แล้วนำมาข่มขู่ที่หลัง วิธีการป้องกัน ไม่ควรเชื่อใจบุคคลที่คุยกันบนโลกออนไลน์ ที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน 5. การพนันออนไลน์ โดยการเปิดเว็บเล่นพนัน มีการแจกโปรเงินให้ทดลองเล่น หรือเอาเงินมาลงทุน อ้างว่าเล่นได้แน่นอนเพราะมีสูตร วิธีการป้องกัน ให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าการพนันออนไลน์เป็นการเล่นพนันในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถติดตั้งโปรแกรมแพ้ชนะได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นตั้งแต่แรกนะครับ ต่อมาอันดับที่ 2 หลอกลวง phishing คือการหลอกเหยื่อให้ทำธุรกรรมหรือกรอกข้อมูลสำคัญ เช่นรหัสผ่าน โดยอาจฝังมาแวร์มาด้วย แบ่งวิธีการออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ 1. แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยปลอมเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ทำให้ตกใจกลัว และให้แอดไลน์เพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ หรือโหลดแอปควบคุมเครื่องทางไกล หรือหลอกเป็นเพื่อนเป็นญาติเพื่อขอยืมเงิน วิธีการป้องกันคือ ไม่รับสายเบอร์แปลกๆ เช่น เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก เพราะเป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศ หรือลงแอป Who Call เพื่อคัดกรองเบอร์ที่โทรเข้ามา 2. หลอกยืมเงิน โดยคนร้ายส่งลิงก์หลอกลวงให้เพื่อนของเราเข้าสู่ระบบจนถูกยึดบัญชีการใช้งาน เช่นบัญชี LINE หรือ Facebook จากนั้นจะทักมาขอยืมเงิน วิธีการป้องกัน ไม่กดลิงก์ที่น่าสงสัย และโทรหาเจ้าตัวที่ทักมาขอยืมเงิน เพื่อเช็คให้มั่นใจว่าใช่ตัวเขาจริงหรือไม่ 3. ส่งลิงก์หลอกลวง แอบอ้างเป็นบริษัท ส่ง SMS หรืออีเมล อ้างว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล ได้ที่พักฟรี ได้สินค้าราคาพิเศษ เมื่อกรอกข้อมูลจะติดต่อให้เราเสียภาษีก่อนรับของและปิดช่องทางติดต่อไป วิธีการป้องกันคือ ไม่กดลิงก์ที่ไม่แน่ใจ ไม่กรอกข้อมูลให้กับเว็บที่เราไม่รู้จัก ไม่จ่ายค่าธรรมเนียมก่อนพบผู้แจกรางวัลตัวจริง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาไม่ได้หลอกลวงเราจริงๆ 4. Ransomware โดยการส่งข้อความหรืออีเมล หลอกให้โหลดโปรแกรม เมื่อโหลดและรันไฟล์ ข้อมูลในเครื่องทั้งหมดจะถูกล็อก ต้องจ่ายเป็นเงินคริปโตเพื่อถอดรหัส วิธีการป้องกันคือ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์ หรือโปรแกรมจากแหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ รวมถึงการอัปเดต Windows และโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมสำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะครับ มาสู่อันดับที่ 3 นะครับ การขโมยข้อมูลส่วนตัว Data Theft เป็นการขโมยข้อมูลต่างๆของเรา เช่นเบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลบัตรเครดิต หรือข้อมูลธนาคาร แบ่งวิธีการออกเป็น 2 ประเภท 1. แอปกู้เงิน โดยให้กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันสำหรับคนโดนแบล็คลิสต์ เมื่อลงแอปจะทำการดูดข้อมูลในโทรศัพท์ออกไป เช่นเบอร์โทรศัพท์ และโทรไปตามเบอร์ที่ได้เพื่อทวงหนี้ วิธีป้องกันคือ ไม่หลงกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แม้จะมีข้อเสนอดีมากแค่ไหนก็ตามนะครับ 2. ส่ง QR Code หลอกให้โอนเงิน โดยคนร้ายเลือกเหยื่อที่ชอบซื้อของออนไลน์ ทักไปว่าสินค้าที่ซื้อไปลดราคาอยู่ ให้สแกน QR Code เพื่อรับเงินคืน แต่จริงๆ แล้วเป็น QR Code โอนเงิน หรือเป็นแบบฟอร์มการคืนเงิน แต่หลอกให้ใส่ข้อมูลธนาคาร วิธีการป้องกัน ไม่หลงเชื่อการคืนเงินต่างๆ จากบัญชีที่เราไม่รู้จัก ต้องตรวจสอบ QR Code ทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 3 อันดับภัยไซเบอร์ที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุด ซึ่งนอกจาก 3 รูปแบบนี้แล้ว ยังมีรูปแบบอย่างอื่นอีกเช่น การหลอกชักชวนไปทำงานต่างประเทศ โดยหลอกให้โอนเงินเป็นค่าดำเนินการไปก่อน หรือการเปิดบัญชีม้า เป็นการเปิดบัญชีให้ผู้อื่นนำไปกระทำความผิดทางกฎหมาย หรือการปล่อย fake news เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือผลกระทบบางอย่างเป็นต้น ความรู้ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าภัยใกล้ตัวของเรามีมากขึ้น ขอยกตัวอย่างที่ผมเจอมานะครับ ส่วนใหญ่จะได้รับลิงก์หลอกลวงทาง SMS ชวนให้กู้เงิน ชวนให้เล่นพนัน ชวนให้ลงทุน โดยมีผลตอบแทนสูงๆ มาล่อใจ แต่ผมก็เอะใจไม่ได้กดคลิกลิงก์นั้นนะครับ แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกให้คนใกล้ตัวฟัง ว่าถ้าเจอข้อความแปลกๆ แล้วมีลิงก์ส่งมาอย่าไปกดเด็ดขาดนะครับ ท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนมีสติเอะใจไว้ก่อน ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ประมาทกับการใช้โซเชียลมีเดีย ไม่รีบ ไม่โอน รู้เท่าทันกลโกง ควรตรวจสอบให้มั่นใจ จะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อทางไซเบอร์นะครับ